ต้องบอกว่าคลิปใน TikTok เองเนี่ยได้กลายเป็นไวรัลได้ง่ายมากๆนะครับ โดยเฉพาะคลิปที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ ที่กลายเป็นเทรนด์ใหม่ของกลุ่มหนุ่มสาวนะครับ ที่สนใจมากๆนะครับกับคลิปเหล่านี้ แต่นักวิจัยจาก University of Vermont นะครับ ได้ทำการวิเคราะห์วิดีโอเหล่านี้และพบว่ามีข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยมันผิดพลาดไปมากๆนะครับ แล้วก็นำไปสู่ความผิดปกติในการรับประทานอาหารได้ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงประเด็นน่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายโซเชียลมีเดียนะครับ โดยเฉพาะใน TikTok ตอนนี้เรียกได้ว่าหลายๆคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลแล้วก็กลายเป็นเทรนด์ใหม่ โดยเฉพาะข้อมูลด้านสุขภาพ หรือการรับประทานอาหาร การลดน้ำหนักต่างๆนะครับ มันเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลง่ายมากๆนะครับ เพราะว่ามันน่าจะตอบโจทย์ให้กับหลายๆคน แต่มีการศึกษาจากนักวิจัยโดย University of Vermont เนี่ยได้ทำการวิเคราะห์วิดีโอ TikTok หนึ่งพัน วิดีโอภายใต้ แฮชแท็ก ยอดนิยมที่เกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ร่างกายและการรับประทานอาหาร โดยใช้คำค้นหาเช่น อาหาร โภชนาการ น้ำหนัก และภาพลักษณ์ด้านร่างกายนะครับ ซึ่งการศึกษาเนี่ยรวมถึง สิบ แฮชแท็ก ที่มีการดูอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านครั้งขึ้นไป เช่น What Eat in a Day และ Weight Loss นะครับ ซึ่งมีผู้เข้าชม สามพันสองร้อย ล้านครั้ง และหมื่นล้านครั้งตามลำดับ โอ้โห เป็น เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับ และตอนนี้เนี่ยจากที่เทรนด์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้ยินข่าวกันไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้า Google กันแล้วนะครับ เพื่อทำการค้นหาข้อมูลเข้ามา TikTok เลยนะครับ แล้วก็ทำการค้นหาตาม แฮชแท็ก ต่างๆนะครับ เพื่อศึกษาข้อมูล เช่นข้อมูลด้านสุขภาพนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดและมีจำนวนผู้รับชมเยอะมากๆ เป็นพันล้านวิวขนาดนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีการเข้าใจผิดกันนะครับ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพซึ่งแน่นอนนะครับว่าผลกระทบที่เป็นอันตรายของคลิปเหล่านี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะส่งผลโดยตรงต่อกลุ่มประชากรที่อายุน้อย และมีความอ่อนแอมากๆในการรับข้อมูล โดยเฉพาะใน TikTok เองนะครับ เพราะว่า หนึ่งในสามของผู้ใช้ TikTok ในสหรัฐเนี่ยมีอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี จากข้อมูลที่มีการศึกษามานะครับ สิ่งที่พวกเขาพบมากที่สุดเนี่ยก็คือผู้หญิงนะครับ หญิงสาวเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมากที่สุดนะครับ โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิดีโอเหล่านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยผู้หญิงนะครับ ที่จะมีการนำเสนอรูปแบบข้อมูลต่างๆ และมากกว่าครึ่งเนี่ยสร้างขึ้นโดยผู้ใช้ที่เป็นวัยรุ่นและวัยเรียนในวิทยาลัยนะครับ มันไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้จริงๆนะครับ และมันมีน้อยมากๆนะครับ เพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของวิดีโอที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโภชนาการที่สร้างโดยนักโภชนาการที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าเป็นอาชีพนั้นจริงๆนะครับ เรียกได้ว่ามันก็กลายเป็นปัญหาใหญ่มากๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการค้นหาข้อมูล มันคงเทียบไม่ได้นะครับกับทาง Google เองที่มีการอัปเดตอัลกอริทึมใหม่ๆตลอดนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ติดตามการอัปเดตอัลกอริทึมของทางฝั่ง Google ในการทำ เอส อี โอ เนี่ยก็จะมีอัลกอริทึมที่เน้นไปที่ข้อมูลที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยจะมีการเน้นเนื้อหาโดยเฉพาะเนื้อหาด้านสุขภาพ การโภชนาการ การลดน้ำหนักต่างๆเนี่ยจะมาจากเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์องค์กร เว็บไซต์โรงพยาบาล หรือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเป็นหลักนะครับ ที่ทำด้านนี้โดยตรง มันไม่ใช่ว่าใครจะมาทำก็ได้นะครับ แล้วก็ผลการค้นหาเนี่ยจะขึ้นไปสู่อันดับ top ๆ หนึ่งถึงสาม อันดับแรกที่ผู้คนคลิกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นที่สำคัญมากๆนะครับ ที่ Google เนี่ยก็ยังมีข้อมูลที่เที่ยงตรงมากกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็ไม่ใช่เพียงแค่ TikTok เองเท่านั้นนะครับที่กำลังพบกับปัญหาเหล่านี้อยู่ เพราะว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าทั้ง Twitter เองนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็มีการกลั่นกรองข้อมูลน้อยมากๆนะครับ แล้วก็มักจะใช้ เอ ไอ เป็นหลักในการกลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ บางครั้งก็มีความผิดพลาดบ้างนะครับ มันไม่ใช่การทำรูปแบบ Search Engine แบบที่ Google ทำนะครับ เพราะว่าต้องมีการทำอัลกอริทึมปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ผลการค้นหาเนี่ยตรงตามความต้องการของผู้ที่มาค้นหามากที่สุดนะครับ ทำให้ Google เองเนี่ยก็กลายเป็น Search Engine ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดมาจวบจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่มีใครที่สามารถที่จะมาแย่งชิงตลาดนี้จากพวกเขาได้นะครับ แต่ว่าด้วยภัยคุกคามโดยเฉพาะแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นนะครับ ทาง Google เองเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาแพลตฟอร์มพวกเขานะครับ ทั้ง YouTube Shorts นะครับที่มีการเน้นไปที่เนื้อหาในวิดีโอรูปแบบสั้นๆมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อมาต่อกรกับทาง TikTok เอง แต่ว่า traffic ต่างๆเนี่ยมันคงเทียบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย TikTok เข้าใจถึงกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มคนรุ่นใหม่มากกว่านะครับ โดยเฉพาะอัลกอริทึมที่ใช้ในหน้า For You Page นะครับของ TikTok ซึ่งเรียกได้ว่าจะมีการแสดงเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้นะครับ ทำให้ผู้ใช้เองเนี่ยมีส่วนร่วมกับวิดีโอนั้นๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ใครเข้าไปไถฟีดใน TikTok เองเนี่ยจะพบว่าตัวเองเนี่ย เข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับ แล้วก็โอ้โหหลงเสพมันไปเป็นระยะเวลานานมากๆนะครับ กว่าจะหลุดออกมาแต่ละครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ ซึ่งแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ที่เน้นเนื้อหาจากสิ่งที่เราสนใจเป็นเพื่อนเราหรือว่าเพจที่เราติดตามมากกว่า แม้ทาง Facebook เองเนี่ยก็จะเริ่มพยายาม แนะนำเนื้อหาใหม่ๆมาให้เรานะครับ ตอนนี้อย่าง Instagram Reel หรือว่า Facebook Reel เองเนี่ยก็เริ่มมีการแสดงผลคลิปวิดีโอในสิ่งที่เราไม่ได้ติดตามนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะตกใจว่าเออคลิปวิดีโอพวกนี้เนี่ยมาได้ยังไง เพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ติดตามคนเหล่านี้นะครับ แต่ว่า Facebook เองก็ทำคล้ายๆกับสิ่งที่ TikTok ทำก็คือสร้างอัลกอริทึมคล้ายๆ Tab for you ของ TikTok นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่ารูปแบบฟีดแบบใหม่เหล่านี้นะครับที่กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่เนี่ยซึ่งหากเรามีส่วนร่วมกับวิดีโอเหล่านี้โดยเฉพาะเรื่องของการควบคุมอาหารการลดน้ำหนักหรือเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารอย่างสม่ำเสมอเนี่ยวิดีโอเหล่านั้นเนี่ยก็จะยังคงปรากฏต่อไปเรื่อยๆนะครับแม้ทาง TikTok เองเนี่ยจะเริ่มใช้นโยบายเซ็นเซอร์เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการกินหรือว่าคลิปแนวสุขภาพต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังห่างจากสิ่งที่แพลตฟอร์มอื่นๆทำเป็นอย่างมากนะครับซึ่งถ้าใครเข้าไปเล่นเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับมีข้อมูล fake news ข้อมูลผิดๆเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะการแชร์มาจากกลุ่มคนต่างๆที่มักจะแชร์ลิงก์จาก TikTok เข้ามานะครับคนสูงอายุตอนนี้ก็เล่นเยอะนะครับก็มีการแชร์ข้อมูลแปลกๆมาเยอะนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะต้องเตือนพวกเขานะครับว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลด้านสุขภาพนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมก็คิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆก็คงพยายามนะครับพยายามที่จะสร้างเนื้อหาให้มีคุณภาพเป็นเนื้อหาจริงๆนะครับไม่เป็นเนื้อหาที่มีความผิดพลาดนะครับแต่พวกเขากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับแน่นอนว่าการสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆการจะทำให้แพลตฟอร์มมันดังได้เนี่ยมันก็ต้องมีการปล่อยให้คนได้เห็นคอนเทนต์เยอะๆนะครับคนจะได้เข้ามาเล่นเยอะๆแล้วก็เสพติดกับมันเยอะๆนะครับซึ่งพอใช้ระยะเวลาไปสักพักเนี่ยมันก็อาจจะลดการมองเห็นสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็เริ่มที่จะคัดกรองคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าโภชนาการต่างๆมากยิ่งขึ้นในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ TikTok กับข้อมูลคลิปวิดีโอด้านสุขภาพใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ